เราก็ ซื้อตั๋วเข้ามาแล้วเนาะนี่ค่ะ บรรยากาศ <laughs> เดี๋ยวนะคะ ทุกคน โอ้สวยมากสวยมาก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 แล้วก็จะมีม้านะม้านี่เขาแบบทางบริษัททัวร์เนี่ยเขาซื้อไว้ให้เราแล้วนะแค่เที่ยวเดียวนะ คือมันใหญ่มาก ถ้าเราจะขี่ขึ้นไปก็ได้ ถ้าไม่ขี่ขึ้นไปก็ขี่กลับมานะคะ ถ้าเกิดว่าจะขี่กี่รอบกี่ครั้ง ถ้าเราจะจ่ายเองแล้วแต่เราเลยนะ เนี่ย800 เมตรประมาณนั้นแหละ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะทุกคน ม้าบริการนะ น้องม้าก็ยืนแบบตัวไม่ใหญ่มากนะทุกคนนะ ตัวไม่ใหญ่มาก โอเคค่ะ พวกเราจะไปเรื่อยๆ ไปกันค่ะ ไปเที่ยวกันค่ะ No thank you. พี่น้องจ้าขอเชิญชมความงาม ของเมาส์สีชมพู โอ้ยเมืองเพตราพี่น้อง พี่น้องจ้าขอเชิญชม ความงามของ โอ้หินภูเขาสีชมพู งามจริง ๆ เลยอะ่ะ มันเป็นเขตทะเลทรายมันก็เลยเป็นสีชมพูเนาะเออมันก่อตัวขึ้นมาแล้วก็ล้านล้านล้านปีเนาะแล้วก็เป็นประมาณนี้แล้วก็จะมีตามร่องนี้มันจะเป็นแบบเหมือนน้ำอะร่องน้ำร่องน้ำเซาะแล้วก็ทำให้เป็นร่อง สวยสวยเดินไปเดินไปเดินตามเพื่อนไป พี่น้องก็ข่อยทายจนมาสิหมดแบตสิหมดแบตสิหมดเอ้ memory มันงามอีหลี ว้าวพูดล่ะเขาเจ้าแกะสลักไป สุดยอดเลยมองนี่งามงามงามพี่น้องชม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 จ้าจ้าเจ๊เอามาเร็วมาเร็ว พี่น้องจ๊ะ สวยไหม ภูเขาสีชมพู โขดหินทั้งสองฝั่ง แล้วก็เป็นช่องแคบๆ อยู่ตรงกลาง โอ้ สวยจริงๆ เลยอ่ะ เมืองเพตราพี่น้อง อย่าลืมมาเที่ยวนะจ้า สวยมากเลยทุกคน ทุกคนคะ ขอเชิญชมความงามของหมู่ภูเขาสีชมพูนะคะ โขดหินสีชมพูที่เมืองเพตราค่ะ สวยงามมากค่ะ สวยงามจริงๆ นักท่องเที่ยวเยอะมาก สวยจริงๆ เลย โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เราเดินไปเรื่อยๆ ขอบคุณค่ะ เวลามองเข้าไป พี่น้องจ้า ขอเชิญชมโขดหินทั้งสองฝั่ง มาชนกันแคบๆ สวยงามมากเลย เมืองเพตราพี่น้อง เมืองมรดกโลก พุ้นล่ะ ขึ้นไปพุ้นล่ะ สูงสูงขนาดเลย แคบๆ เองนะทุกคนนะ เราก็จะพาเดินไปเรื่อยๆ นะ Oh my God, so beautiful. พุ้นล่ะ เข้าไปอีกพี่น้อง พุ้นล่ะ งามขนาดเลย งามขนาด โอ้ย งาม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  แล้วพี่น้องมาเที่ยวนำกัน มาเที่ยวด้วยกัน มาเที่ยวด้วยกัน โขดหินนะ Amazing, Amazing. เมืองเพตราเป็นเมืองมรดกของโลกนะทุกคนนะ นี่มาสัมผัสก่อน สัมผัสหน่อย งาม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  เดี๋ยวจะถ่ายไหมพี่น้อง ขอบคุณมาก
Crema esta, porque yo los labios los tengo muy secos muchas veces.
งาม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  พี่น้องจ้า ขอเชิญชมความงามของหินสีชมพู เมืองเพตรา มรดกโลก ป๊าด งามอีหลีพี่น้อง งามอีหลี งามอีหลี ออนซอนอีหลี พู้น พู้นล่ะ สวยงามมากเลยอะ เงือดหลาย ออนซอนหลาย โอ้ อย่าลืมมาเที่ยวนะพี่น้องเอ้ย งามอีหลี สวัสดีค่ะ มาขี่น้องอูฐด้วยกันนะคะ ทุกคนมาขี่น้องอูฐด้วยกันที่เมืองเพตราค่ะ สวยมาก Amazing.
بس خلينا نشوف احنا بس يرجع نحن.
วิดีโอวิดีโอวิดีโอ Thank you. พี่น้องจ๋าขอเชิญชมความงามของหินที่เขาก่อตัวสร้างตัวของเขาเองนะคะ ระหว่างสองฝั่ง สวยงามมากเลย หินสีชมพูเมืองเพตราทุกคน นี่ สูงมากดูนะสูง หน้าผางาม สวยงามมาก ประเทศจอร์แดนทุกคน เมืองเพตราประเทศจอร์แดน This amazing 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 amazing. โอ้ Oh my god. น้องจ้ะ ถอดหมวกก่อน ชมความงาม งามอีหลีก็ล่ะ ไปไปพี่น้องพามาเที่ยวคักๆ
ชอบการโยนใช่ไหมคะ เฮียก็ถ่าย
โอ้หมอนี่ยังงามค่ะพี่น้องมึงเอองามค่ะงามแน่งามตลอดงามตลอดฟังก็ล่ะอ่ะเดินไปเรื่อยๆนะทุกคนเดินไปเรื่อยๆพี่น้องจ้า งามอีหลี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 พี่น้อง ขอเชิญชมเมืองเพตราโขดหินสีชมพูพี่น้องจ้าขอสัมผัสหน่อยนะ ขอสัมผัสหน่อย ขอสัมผัสหน่อยจ้า
หมายความว่าเป็นวงจรมันไปเรื่อยๆนี่ใช่ ถ้าเลี้ยงน้อยก็ไม่คุ้มกำไร
รอบนึง
กี่เดือน2 เดือน
คือส่งขายได้เลย
ตั้งแต่เป็นลูกเจี๊ยบมาเนี่ยปีนึงก็ประมาณหกรุ่น2 เดือนเราก็จะเลี้ยงจริงๆอยู่ประมาณไม่เกิน40วัน
อ๋อเพราะเราเอามาถึงลูกเจี๊ยบ
ที่เหลือนี่เอามาล้าง
ขอบคุณมากนะคะที่รับชม เดี๋ยวพาเดินไปเรื่อยๆนะคะมองมองกลับไปทุกคนมอง
ต่างชาติเยอะมาก
ก็ล่ะ เดินก็ต้องระวังนะคะ หินมันเป็นแบบขรุขระนะคะ มัวถ่ายแต่ <laughs> วิดีโอมันก็จะแบบ อาจจะสะดุดล้มได้
Dis-lui, est-ce que tu penses demain? Est-ce que tu penses on pourrait quand même aller faire?
โอ้โหแม่ก็สวยมากเลย สวยมากๆเลยอ่ะ สวยมากเลย